ก็สวัสดีสุดหล่อทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาแจกสคริปต์ไม่มีคีย์นะครับผมก็ run มาแล้วนะอันนี้ผม run มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็มาสามารถเปิด Auto Dupe Shadow เลยนะครับผม นี่นะครับถ้าใครยิ่งเปิดนานมันก็ยิ่งได้ตัวเยอะนะครับแต่ก็จะยิ่งแบบรอนานเหมือนกันนะครับก็ยิ่ง ping ด้วยนะประมาณนี้ผมก็จะไม่เอาเยอะเท่าไหร่นะครับผมก็จะเอาน้อยๆสัก 10-20 ตัวก็พอนะครับผม ประมาณนี้นะครับหลังจากที่คุณคิดว่าแบบพอใจแล้วนะครับก็ปิดไว้นะครับมันเป็นเวอร์ชัน beta นะครับอาจจะต้องรออัปเดตก่อนนะครับถึงจะบอกจำนวน Shadow ได้นะครับก็ปิดไปแล้วนะครับก็รอไปสักพักหนึ่งนะครับจนกว่าข้อความข้างบนจอมันจะหายไปจนหมดนะครับผม หลังจากที่ข้อความบนจอหายไปหมดแล้วคุณผู้ชมก็สามารถเลือกเบ็ดจะใช้เบ็ดอะไรก็ได้นะแต่ผมจะเอาเป็นเบ็ดแดงนี่แหละครับผม โอเคนะครับจากนั้นนะครับ ก็มาเลือกเกาะที่จะฟาร์มนะผมจะเลือกแนะนำเป็นตรงนี้นะครับแนะนำเป็นThe Depth ตรงนี้นะครับ The Deep The Depth อะไรสักอย่างแล้วก็เปิด4ตัวนี้ได้เลยนะครับหลังจากเปิดอันแรกมันก็จะวาร์ปมาเลยนะครับ แล้วก็มาดูความเร็วในการตกปลานะครับแบบว่าประมาณนี้นะครับว่ามันตกปลาได้จริงนะครับแล้วก็ ตกได้หลายตัวจริงนะครับประมาณนี้เนาะแต่ก็อาจจะไม่เยอะขนาดนั้นนะครับถ้าใครแบบ ไม่ได้ทำนานนะมันก็ไม่เยอะนะถ้าใครอยากได้เยอะก็ต้องแนะนำให้ทำนานๆนะครับผมประมาณนี้เนาะ ก็เป็นเวอร์ชันทดลองของ Alchemy Hub นะครับก็ สำหรับใครที่อยากให้มันแบบดีกว่านี้ก็ต้องอาจจะรอไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับบ๊ายบาย